กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Kal-El Mikael เอง วันนี้เรามาอยู่กับเกม Fears to Fathom นั่นนั่นเองนะผมเกมนี้ก็เปิดมานานแล้วนะ เอาตรงแต่ว่าผมก็ไปหาหาเจอมานะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับใน episode แรกนะครับ นั่นก็คือ Home Alone นั่นเองนะครับผม Fears to Fathom นะครับเป็นเอ่อเกมนะครับที่เล่นกับจิตเรานิดๆนะครับผมที่จะเล่าเรื่องเป็นตอนนะครับสำหรับผู้ที่โอ้โหรอดชีวิตนะครับผม โดยเกมนี้นะครับมีเวลาเล่นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับอ่ะถ้าเมื่อเป็นการเสียเวลาก็เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันวันที่ สิบสอง กรกฎาคมกรกฎาคมนะครับ ผมไม่อยากเอาเรื่องนี้ไปเขียนลงใน Red เอ้ย Reddit เลยอ่ะเดี๋ยวจะถูกหาว่าเป็นเรื่องแต่ง ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอ่ะ อย่าว่าด้วยเรื่อง skill การเล่าของผมที่กากตดนะ งั้น ผมเริ่มเลยแล้วกัน เรื่องมันเกิดขึ้นช่วงกลางหน้าร้อน พ่อกับแม่ผมออกจากบ้านไปไปทำงาน นั่นหมายความว่าผมจะต้องอยู่คนเดียวในวันสุดสัปดาห์ แต่ช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าช่วงเวลาในการนอนของผมนั้นค่อนข้างผิดเพี้ยน โดยสามารถตื่นตอนไหนก็ได้ และว่าผมจะพยายามซ่อมมัน แก้ไขแล้วแหละ โอ้โห วิเมาช้าจัง เสียงอะไร เสียงนกหวีด เสียงนาฬิกาปลุก <laughs> ผมตื่นขึ้นประมาณสองทุ่มเหรอของทุกๆคืน กดสเปซเพื่อยืนขึ้น โอ้โห เมาส์ค่อนข้างช้านะครับ อะสองทุ่มบ้านเขามัน มันยังไม่มืดอีกเหรอวะ และอันนี้ก็การบ้านนะฮะ โอคลิกได้ด้วย ฮะอะไรอืม ผมยังไม่ได้ทำการบ้านเลยอะคืนนี้ แต่ว่าผมหิวมาก หาอะไรกินก่อนอะฮ่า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  ว้าว เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ย <laughs> ไอ้บ้า มีข้อความมานะครับจากแม่แล้วก็เมสันโอลิเวอร์นะเฮ้ยเกมนี้มีข้อความด้วยสุดยอดเนี่ยครับผม วันนี้นะครับตอนประมาณสาม เก้าโมงเก้าโมงเช้านะครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ พ่อกับแม่คิดว่าจะกลับวันจันทร์น่ะลูกรักออกไม่ได้มันต้องเป็นเสียงแม่พ่อกับแม่คิดว่าจะกลับตอนวันจันทร์น่ะลูกรัก ไม่ไม่ได้บอกเหรอเมื่อวานเนี่ย โอ้เจ๋งเลยครับแม่ อย่าลืมนอนตรงเวลาด้วยนะลูกรัก ผมคิดว่าแม่จะซื้อ Xbox มาให้ผมด้วยนะตามที่แม่สัญญาผมหมายถึงถ้าแม่ได้ส่วนลดอะนะ วันนี้โอ้โห อันนี้บอกตอนสิบเอ็ดโมงฮะอันนี้มาบอกตอน อ๋อ ตอนไหนว่าบ่ายสองเหรออ๋อเออบ่ายสอง <laughs> บอกตอนบ่ายสองนะครับ วันนี้ผมขอเอา เมสันกับจอชมาค้างคืนด้วยได้ไหมครับ มาทำการบ้านหน่อยครับ อ้อได้เลย ไว้เรื่องลูกมีอะไรต้องการลูกบอกแม่ได้เสมอนะ อย่าลืม อ่าเช็คที่ประตูด้วย ว่าเป็นเพื่อนของลูกๆหรือเปล่าก่อนที่จะเปิดประตูน่ะ แล้วก็ไปเช็คที่ บานเกล็ดเหรอมีบานเกล็ดด้วยเหรอ <coughs> โอ้เจ็บคอ อย่าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะลูกรัก ครับแม่ และอันนี้นะครับก็ไปตอน เอ่อหกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยจะกลับตอนวันจันทร์ แม่ ผมน่ะอายุสิบสี่แล้วนะไม่จะกังวลอะไรไปขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ ใช่ผมจะสั่งพิซซ่ามากินด้วย อ๋อลูกไม่ต้องสั่งอะไรมาหรอกเพราะว่าแม่ทำลาซานญ่าไว้ให้แล้วนะ ไปเช็คดูที่ตู้เย็นได้เลยโอ้มีลาซานญ่า <coughs> มีลาซานญ่าด้วยนะครับผม อันนี้เป็นแชทของเมสันนะครับของแม่จบไปแล้วนะครับตอนอ่า หกโมงหกโมงเย็นนะครับ ไงเพื่อน ไงเพื่อน เอ่อวันนี้นายกับเจสสิก้าจะมาพรุ่งนี้ใช่ไหม อ๋อใช่ ฉันได้ยินว่าจอชจะมาด้วยแล้วนะแล้วแล้วนายล่ะ ฉันก็ไม่รู้สิ ทำไมอ่ะ ฉันคิดว่านายเจอเธอพรุ่งนี้แล้วนะ อืมก็ไม่รู้สิเธอเหมือนไม่อยากเจอฉันเลยอ่ะ ฉันดู ไม่ค่อยมีค่าอะไรกับเธอเลยแต่นายมีค่าอยู่แล้วอ่ะ แล้วถ้า ยกเว้นแต่นายจะเอาตัวเองไปคูณสอง กับ Speed of Light อะ What the hell เป็นคูณสอง แล้วก็ยกกำลังแสง ด้วยพลังของนายนะ อ่า ฉันคิดว่าฉันมีพลังแล้วเหรอนะ แล้วเคมีเป็นไงบ้างอ่ะ อุ้ยเวรแล้วไง ฉันลืมทำนี่ฉันลืมทำเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะทำคืนนี้แหละ เหมือนกันเลย พ่อกับแม่ฉันไม่อยู่บ้านน่ะ วันนี้นายมาบ้านฉันไหม เรามาเล่นมาริโอคาร์ทกัน โอ้ยเจ๋ง ฉันอยากไปเหมือนกันนะ โอเค ฉันโทรหาจอร์จไปแล้ว อ่า ฉันไม่แน่ใจอ่ะเพื่อน ฉันมี plan ว่าจะไปกับแนทน่ะ ไปกับแนทหรอ ไอเมสัน มาเหอะ ขอร้อง อยู่บ้านคนเดียวมันเหงานะเว้ย อันนี้ อ๋อ ข้างล่าง อันนี้เป็นบ้าน โอ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็น master room นะครับ แล้วไม่ต้องถามผมนะ เรื่องเหตุผลว่าทำไมผมถึงเดินมาที่ห้องนี้ เพราะว่ามาเช็คห้องไงหมาเห่ามา What? ไอ้ลุง แล้วหมาเห่า ไอ้โบ้เห่ามันกัดมันเลยก็ได้ ไม่ นี่มันบ้านเรานี่ ใช่ปะโอ้โห แล้วรั้วขนาดนี้ไม่ต้องมีก็ได้ เราวิ่งได้อ๋อวิ่งได้ โอเค มีไอ้คุณลุงโรคจิตคนหนึ่งที่มา เออ อะไร อ๋อยอดอ๋อ นี่เหรอบานเกตใช่ปะ อ๋อ เมื่อกี้มันมีคุณลุงนะครับ มาอยู่ข้างหน้าบ้านเรา ไอ้นี่โรคจิต เหมือนว่า เดี๋ยวนะ ผมขอไป อันนี้ใช่ปะประตูข้างหลัง โอ้ย เสียง โอ้โห ประตูเสียงโคตรดังเลย เนี่ยมันบ้านเรา แล้วเมื่อกี้มันเข้ามา โอ้ ผม ไม่ต้องมีก็ได้รั้วแบบนี้ <laughs> แล้วไอโบ อ๋อ เราติด โอ้โอ้เราติดกระแพงล่องหนนะ ไอโบหายไปไหนแล้ว ไอโบหายนะครับ แม่ไม่ได้บอกว่าให้ให้อาหารไอโบด้วย ที่ลุงมันจะเข้ามาบ้านเรา จะโดนหมาเห่าก่อน แน่เลย ให้เดา โคตรน่ากลัว แล้วมันก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนว่าแม่จะทำลาซานญ่าให้ นะครับ ไหนวะ โอ้ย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  อันนี้ปะ อ้าว น้ำ ดื่มแล้ว โอ้โห โคตรอร่อย <laughs> ทำไมท่าดื่มน้ำมันแบบว่า ดึงดึงดึง มีเสียงด้วย กด G โอ้ โยนได้ด้วย โอ้ย นี่ไง โยนเลย นี่มาลาซานญ่า โอเค อาหารนี้มันเย็นแล้ว เราต้องไปอุ่นใช่ไหม นี่เตา กดไงอะ อ้าว ลาซานญ่าคว่ำ กดไงอะ อ้าว โยนไม่ได้ คลิกเหรอ อ๋อ คลิก อ๋อ อาหารกำลังอุ่น โหเสียงโคตรดัง รถมันก็ยังผ่านอยู่สองทุ่มบ้านเขายังไม่มืดนะครับ ความรู้ใหม่ แต่ว่าไอ้ลุงอะเด เพราะว่าไอ้นั่นแหละ นั่นแหละคือตัวงานของเรื่องที่จะเกิด ปิ้ง อาหารนี่สุดยอดและร้อนมาก น่ะจะไปกินตอนที่ผมดูทีวีนะ อ๋อนี่ใช่ไหมเราเปิดทีวีได้ปะ โอ้ย หนังผีเหรอ อ่าเราต้องไปนั่ง ว้าว กินได้ไหม ผมกินได้ อืมโคตรอร่อย อืม เฮ้ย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  เดี๋ยว เดี๋ยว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  ลุกก่อนลุกก่อนเดี๋ยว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  ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้คนดูเห็นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือผมเห็น มันค่ะ โอ้ เวรกรรม โอ้ยยังจะกินต่ออีกเหรออ๋อคือเราต้องเราเราต้องนั่งกินให้หมดก่อนเหรอไอ้บ้ามันมีใครก็ไม่รู้เข้าบ้านเราเนี่ยนะ อือหือ โคตรอร่อยแล้วทีวีมันเปิดอะไรก็ไม่รู้ซีเรียลไหม อืม อ่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าอิ่มแล้วผมต้องไปนอน เบลอ ไอ ผมไม่รู้ว่าตัวเรามันชื่ออะไรวะ แต่คือตอนเนี้ยมันมีคนอยู่ในบ้าน <laughs> กินหน้าตาเฉยแล้วก็แบบ <laughs> โอ้โอ เมสันโอลิเวอร์อ่ะเพื่อน เอ้ยเพื่อนฉันคิดว่าฉันงานเข้าอ่ะไปไม่ได้แล้วน่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้นายต้องมาหาเจสสิก้าด้วยนะ ไอเมสัน มัน โอ้ยทำไมตัวละคร เอ็น พี ซี มันถึง ขัดใจตลอดเวลาเลย อ๋อเราพิมพ์แชทได้ครับเราส่งได้ปะเอาส่งไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวนะผม <laughs> เราพิมพ์ได้เราพิมพ์ได้ด้วยเหรอ ผมว่าถ้าผมขึ้นไปผมตายแน่เลยอ่ะแล้วไงอ่ะเราเราต้องขึ้นไปนอนอ่ะ อะไรโทรอะไร อ๋อ นี่เปิดหน้าต่าง อ่านะผมห้องนี้ชัวร์ห้องนี้แน่ๆ หรือว่ามันห้องเราวะ ห้องเราก็เปิดประตูอยู่เหรอ ห้องนี้แน่ๆ ที่รู้คือห้องนี้แน่ๆ อุ้ยอะไรเมสัน โอ้ประตูเปิด ไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่ ผมเข้าห้องก่อน ปิดประตูด้วย โอเค มันพิมพ์อ่ะแล้วเราตอบตอนไหนวะ ขอโทษนะไมค์อ๋อเราชื่อไมค์แล้วถ้าจะเจอนายพรุ่งนี้นะ อย่าลืมทำเคมีด้วยล่ะเพื่อน โอ้ได้เลยเพื่อน ทุกอย่างปกติดีอะทุกอย่างปกติดีนะ <laughs> เมื่อฉันทำเคมีเสร็จ แล้วฉันจะไปนอนนะ โอเคเพื่อน ได้เลยเพื่อนอ๋อเราต้องอ๋อเราต้องทำเคมีก่อนใช่ปะอ่ะได้อ่าโอเค แหม่มันยังมีสติมาทำเคมีว่ะ ทำการบ้านเสร็จแล้วอ่ะได้เวลาไปนอนแล้วล่ะ โอ้โห เที่ยงคืนสามสิบแปด ไม่ตายเถอะ ในที่สุดพอทำการบ้านเสร็จภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงน่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันกี่โมงวะ มัน สองทุ่มทำการบ้านถึงเที่ยงคืน โอ้นี่คือถ้าไม่ค้างตั้งแต่สัปดาห์แรกถึงสัปดาห์สุดท้ายมันก็ไม่นานขนาดนี้หรอกนะเพื่อน แล้วเราต้องไปนอนใช่ปะโอ้ย ผมตกใจตลอดเลย <coughs> งั้นนอนดึกกันนะเด็กๆ อย่าให้แม่รู้นะ ว่าคุณพอลล่า ใครว่าพอลล่า ว่าพอลล่ามาฟ้องแม่นะพรุ่งนี้อ่ะ พอลล่า พอลล่าคือป้าข้างบ้านเหรอ หรือใครวะ หรือเพื่อน เราต้อง มานอน โอ้ <laughs> ฟิสิกส์เกมนี้มันแปลกๆว่ะ ผม ตีหนึ่งเออ รู้สึกว่าจะต้องไปกินน้ำอ่ะ ตีหนึ่ง เวลาผีออก <laughs> โอ้ยแล้วมันมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ บ้านตรงข้ามก็ยังเปิดไฟอยู่เลย ก็ยังไม่นอนเนี่ยนะ โอ้หมู่บ้านสงบสุขเสียจริง โอ้ มันเอาผมแน่ แล้วเมื่อกี้ มันเอาผมแน่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว พวก กินน้ำใช่ปะมันเสียงอะไรอะมันเสียงดังแปะแปะแปะเนี่ย ผมกินน้ำใช่ปะ โอ้โหเสียงเปิดประตูก็หลอนละ มันจะมีซาวอะไรวะ ผมระแวงตลอดอะตอนเนี้ย เราดื่มพอยังเนี่ย อ่าดื่มพอใช่ปะ กลับไปนอนนะ ไปนอนนะ กลับไปนอนนะอย่านะ อย่านะ อย่านะไปเร็ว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  โคตรเสียวอะไอเกมเนี่ยอย่านะปิดประตูด้วยโอเค เรียบร้อย เราก็นอนต่อ โอ้ย ไม่ ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะมันอยู่หน้าประตู ไม่ ใครอยู่ที่หน้าประตูน่ะใช่ลูกหรือเปล่า แม่ ผมตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอผมอายุสิบสี่แม่ เดี๋ยวนะ เลขคนที่มันอยู่ในบ้านเราอะ มีสองคนเหรอ เฮ้ย อย่างนี้คลิกเพื่อซ่อน โอ้โห โอ้โห ซ่อนได้ด้วย แล้วไงอ่ะ เราต้องเรายังต้องนอนต่ออีกปะ แล้วใครมันอยู่หน้าบ้านเราวะ มองไม่เห็นอ่ะผมต้องลงไปข้างล่างเหรอ แล้ว แม่ไม่ตอบอะไรเลยอ่ะเอ้ยอะไร โอ้โหเสียง ผมต้องลงไปจริงเหรอ มันมันเตรียมชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว อย่านะอย่านะ โอ้ยอู้ผมตกใจแชท อะไรวะ โอ้ย ผมพยายามที่จะมองเขา แต่เหมือนว่า เขาจะจับผมได้ ต้องพยายามเงียบๆเอาไว้ แล้วทำไมหน้ามันแดงแบบนั้นน่ะ แล้วไงอ่ะมันจะทำอะไรเราปะผมอ่านแชทก่อน พอลล่าส่งมาให้แม่ดูอ่ะแม่ไม่ได้รูปนี้มาจากไหนอ่ะ คือพอลล่าส่งมาให้แม่ดู แล้วเหมือนว่ามันจะปีนเข้าผ่านทางหน้าต่างอ่ะ แม่มันอยู่หน้าประตูแม่ พวกเรากำลังโทรหาคุณตำรวจนะ เด็กๆพยายามล็อกประตูไว้ทุกบานแล้วก็ซ่อนในห้องของเด็กๆนะ พยายามอย่าเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดนะไม่ว่าจะเป็นใครโอเคไหม แม่ ทำไงอ่ะมัน มันไม่ไปไหนสักทีอ่ะ คือคือ เราต้องกลับขึ้นไปในห้องเหรอเอาเอากลับก็กลับเอาไปไปไป แล้วทำไมหน้ามันแดงแล้วไอ้คนที่มันอยู่ในในบ้านเรามันเป็นใครวะ ไม่รู้อ่ะผม ปิดประตูแค่นั้นแหละไม่รู้อะไปแล้วไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าผมใต้เตียงไว้ก่อนอะอย่างแรก <laughs> แล้วไงอ่ะเราเราต้องทำอะไรต่อวะ อ๋อนี่ไงคุณอ๋อบ้านอ๋อเอ็นเนี่ยเหรอบ้านคุณพ่อโอ้ย คุณพอลล่าเข้ามาคุณพอลล่าเดินใครใช่คุณพอลล่าใช่ปะแล้วเสียงอะไรมันกระจกแตก โอ้โห ไม่ลงอ่ะแค่นั้นแหละผมไม่ลงอ่ะแค่นั้นแหละ หรือว่าเราต้องลงวะ ก็แม่บอกไม่ให้ไปเปิดประตูอ่ะ แล้วเมื่อกี้ใครโอ้โหกดย้ำด้วย เขาไม่ใครนะแม่ ลูกได้ยินแม่ไหม คุณพอลล่าอยู่หน้าประตูแล้วนะแม่ขอโทษนะลูกรัก ทุกอย่างจะโอเคแม่มันไม่โอเคแม่ แม่ ผมต้องลงไปข้างล่างจริงเหรอแล้วเมื่อกี้หน้าต่างมันแตกแล้วนะเว้ย โอ้โหแล้วเสียงเดินบันไดคือแบบ เฮ้ย อะไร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 มันอยู่จริงๆด้วยผมว่าแล้ว มันเป็นตัวเลยอ่ะ มันจะออกมาไหมวะ อุ้ยตายไวกรีด เกมเด้ง โอ้โห แล้วเข้าเกมใหม่เหรอโอ้โหเราต้องไปเริ่มเล่นใหม่ไปเนี่ย ไม่มี save ด้วยโอ้โห กว่าจะเล่นถึงตอนนี้ได้โคตรนาน โอเคเรามันโผล่มาแล้วผมเดาว่าผมต้องกลับไปในห้องใช่ไหมผมมาให้ขวดน้ำด้วยเอา อ่าแล้วเราก็ปิดประตูแค่นั้น แล้วเราก็ไปซ่อนแค่นั้น แล้วจิก็เข้ามา ปิ้งพอง กดไปเถอะคุณพอลล่า แล้วมันเข้ามาทางหน้าต่างไหนหน้าต่างหน้าบ้านเหรอ ทำไมคุณพอลล่าไม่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 กระโดดเข้าหน้าต่างมาด้วย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เสียงรถ รถเอ้ารถตำรวจตำรวจครับ จอดก่อนครับอุ้ยแล้วเขาจอดจริง คือ ยังไงอะ เอาเกมจบแล้วเหรอ คือมันมันมันหนีไปแล้วใช่ปะไม่กล้าเปิดประตูอะ คุณพอลล่าโอ้ my god ขอบคุณครับ ผมรักคุณพอลล่าที่สุดรักมากกว่าแม่ด้วย มันหนีไปประตูข้างหลังปะใช่ไหมมันเข้ามาทางเดิมแล้วมัน อ้าวมันหายไปไหนวะ น่าจะหนีไปทางหน้าต่างให้เรา <sighs> จบไปแล้วนะครับสำหรับ Fears to Fathom Home Alone episode แรกนะครับ โอ้ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมผีมานานนะครับเล่นแต่ FNAF นะครับก็ อี พี แรกนะครับ episode แรกเขาให้เปิดเล่นฟรีนะครับส่วน episode ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเอ่อต้องเสียตังค์ซื้อนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเสียตังค์ มาเล่นดีไหมนะครับแต่เอาตรงเกมมันเออเกมมันมันสนุกดีนะมันมันเสียวสันหลังดีครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบายนะทุกคนนะคะจบจบไปละ